สบายดี สปป.ลาวค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาสรุป 7 เซียนดังที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่งลาวพัฒนาก็จะออกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 22 เด้อค่ะเด้อ รอติดตามชมไปพร้อมๆ กัน เพราะว่าของเลขมีที่มาเข้าไป 3 ตัวโต๊ด 2 ตัวล่าง ตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มเข้าไปแล้ว 2 งวดติดๆ กลับมาผงาดอีกแล้ว รอติดตามชมไปพร้อมๆ กันพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ 7 เซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไป เราไปดูตัวเลขแนวทางของ 7 เซียนดังกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจ FC ไหมเนาะค่ะเนาะ 7 เซียนดังก็จะมี เลขมีที่มาเซียนหนุ่ม ซองสุวรรณ ช.เชษฐ์ชัย เลขลับนางฟ้า เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาดามคำนวณ อย่าลืมพ่อแม่พี่น้องอย่าละสายตาเด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน จะได้ดูกันไปทุกคนเนาะ ปฏิว่าเอาคือบ่เห็น มาดามคือบ่เห็น สิมาสรุปว่ามีจักคนนับไว้ พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ เอาไปพิจารณา บัดสิว่าเอาของเพิ่นเข้าสามตัว ข่อยคือบ่เห็น บัดสิว่า อย่าเบิ่งแต่ของผู้เพิ่นเข้าแหม ของผู้เพิ่นบ่เข้าเบิ่งให้เพิ่นนำแหน่ ลิโตนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ให้มาแนววางแนวทาง <laughs> เว้าใส่เจ้าของนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เล็ดตนเจ้าของนำเด้อ หาลางเทื่อบ่เข้าเนาะ เอา ว่ากันไป ชอบของผู้ใดจิ้มของผู้นั้นเนาะค่ะเนาะ นี่จะเป็นของเลขมีที่มาไม่รอช้า ให้ถูกใจแฟนคลับ FC ทางช่องของมาดามไปเลยเนาะค่ะเนาะ เลขมีที่มาให้มาวันนี้ เป็นการเป็นงานเด้อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นการเป็นงานเด้อ เตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดแคปบ่ทัน บ่ได้เห็นของดีกันเด้อ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งเนาะ แล้วก็คนที่เขียนก็เขียน ผู้ตาบ่ดีเนาะ เอาเขียนพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 6 2 ตัว 6 หาง 40 41 42 60 61 62 เบิ้ลก็จะเป็น 44 66 3 ตัว 4 หางก็จะมี 640 641 642 446เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวจอ2ตัว4หาง 40 42 60 62 3ตัวเน้น2หางนะคะ อย่าลืม3ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ 6 4 6 0เบาปรับก็สิผิดอีกแล้วเนาะ เอาตัวเน้นตัวจอ2ตัว3ตัวเน้น2หาง 460 462นะคะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มเพิ่นกลับไป2งวดติดๆพ่อแม่พี่น้องมีใครได้เข้าไปติดตามชมหรือยังเนาะลงคลิปให้เป็นการส่วนตัวไปแล้วเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเข้าไปตรงๆแต่ไม่ใช่ตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตรงๆแต่งวดก่อนแตก3ตัว แล้วก็2ตัวบน งวดนี้มาติดตามชมบาทนี้สำหรับคนที่บ่ได้เบิ่งเนาะสำหรับ FC ที่ยังไม่ได้เข้าไปติดตามชม คลิปเดียวของเพิ่นเนาะมาดามลงให้แล้วเมื่อวานเนาะค่ะเนาะ วันนี้ตามไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเอาไปเปรียบเทียบกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาไปเปรียบเทียบกับของเพื่อนๆเนาะว่า มักตัวใดชอบตัวใดเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้ 5กับ6 2ตัว6หาง53 54 56 63 64 65เอามาอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วเด้อ6556บ่ต้องกลับค่ะบ่ต้องกลับ ยังมาเน้นให้อีกเด้อนี่ เพราะว่าสูตรนี่เพิ่นลองเบิ่งเพิ่นว่าเนาะ จะเข้า3งวดติดไหม มาติดตามชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอ เบิ้ลก็จะเป็น5566 3ตัว4หางก็จะมี563 564 565 566นะคะ ตัวเน้นตัวจอ2ตัว4หาง53 56 63 65 3ตัวเน้น2หาง563 565เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเด้อค่ะเด้อเอายังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของใคร โอ้เป็นของดารานางเอกพ่อแม่พี่น้อง ของดารานางเอกก็ได้ไปน้ำหมู่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิไปน้ำหมู่อีกบ่น้อ ไปก่อนหมู่เด้ออย่าไปน้ำหมู่เด้อสิได้อยู่แถวหน้าเนี่ยเด้อแตก3ตัวเด้อดาราเด้อ มื้อนี้เนาะ ดาราแตก3ตัวนะคะวันนี้เด้อ ให้ได้ไปให้ได้อยู่แถวหน้าหมู่เนี่ยอย่าไปน้ำหมู่เถอะ ไปก่อนหมู่โลด สินั่งเครื่องหรือนั่งเรือล่ะมื้อนี้หรือสินั่งรถล่ะมื้อนี้อ้าวถ้าใครจะตามของมาดามค่ะ ของมาดามเข้าไป55นะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ ตัวรูดมาทั้งบนและล่างเนาะค่ะ วันนี้มาติดตามชม ว่าของมาดามจะเข้าจะปังอีกไหมจะต่องวดหรือเปล่าชอบตัวใดจิ้มตัวนั้นพ่อแม่พี่น้อง มาดามให้วันนี้ รูดลาวพัฒนามาดามให้ รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ7 2ตัว6หาง40 4 41 42 70 71 72เบิ้ลก็จะเป็น4477 3ตัว4หางก็จะมี470 471 472 447เด้อค่ะตัวเน้นตัวจอ2ตัว4หาง40 42 70 72 3ตัวเน้น2หาง470 472เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะไปกับมาดามวันนี้เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณ FC เด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าก็ยังไม่หลุดเนาะโอ้ยเว้าคักเว้าแน่เนาะ ของเลขล็อกจิกค่ะต่อไปเป็นของเลขล็อกจิก ล็อกจิกก็ถือว่ายังไม่หลุดนะงวดก่อนนี่ของเขาตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาว่าวันนี้จะถึงสปป.ลาวไหมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าของเพิ่นเดินดีเด้อของล็อกจิกมื้อนี้จับตามองเด้อค่ะ วันนี้จับตามองห้ามกระพริบสายตานะอาจจะเป็นของเลขล็อกจิกก็ได้เนาะ7เซียนดังแตกไปแล้ว2เซียนนะ3ตัวโต๊ดนะ ที่เหลือมื้อนี้อาจจะเปิดของไผของผู้ใดผู้หนึ่งแน่นอนเป็นลางสังหรณ์ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นลางสังหรณ์ว่าจะมา3ตัวแตกอีกวันนี้ ตรงๆแน่ๆเอาจะเป็นของไผจับตามองเลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้5กับ6 2ตัว6หาง58 59 50 68 69 60เบิ้ลก็จะเป็น55 66 3ตัว4หางก็จะมี568 569 560 556ตัวเน้นตัวจ่อ2ตัว4หาง58 50 68 60 3ตัวเน้น2หาง 568 560เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เลขล็อกจิกเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณ บ่ผ่านเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้ไปใหม่วันนี้วันใหม่จับตามองนะคะซองสุวรรณให้มา วิ่งบนล่าง5กับ3 2ตัว6หาง59 50 51 39 30 31เบิ้ลก็จะเป็น55 33 3ตัว4หางก็จะมี539 530 531 335นะคะ ตัวเน้นตัวจอ2ตัว4หาง59 51 39 31 3ตัวเน้นหางเดียว539นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เลขลับนางฟ้ากับโบยางเด้อมื้อนี้ต้องไปเด้อมี FC ถ่าอยู่เด้อ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ2 2ตัว6หาง93 94 95 23 24 25เบิ้ลก็จะเป็น99 22 3ตัว4หางก็จะมี923 924 925 992เด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวจ่อ2ตัว4หาง93 95 23 25 3ตัวเน้น2หาง93 923 925เด้อค่ะเด้อ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เลขลับนางฟ้านะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยชอเชษชัยคือบ่เดินต่อเนาะมื้อนี้บ่แน่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้อาจจะแตก3ตัว เป็นของช่อเชษชัยก็เป็นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พิจารณา เจ็ดคนบ่หลายดอกค่ะ เอาไว้พิจารณาเฮาสิได้รู้ไปสู่คนเนาะ ดูให้จบคลิปจะได้รู้ว่าของใครเดินหรือไม่เนาะค่ะ ซอแช่ชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 0 กับ 2 2 ตัว 6 หาง 06 07 08 26 27 28 เบิ้ลก็จะเป็น 22 00 3 ตัว 4 หางก็จะมี 026 027 028 002 แล้วค่ะ ตัวเน้นตัวจอ 2 ตัว 4 หาง 06 08 26 28 3 ตัวเน้น 2 หาง 026 028 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ 7 เซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ